หลังจากเดบิวต์ครั้งแรกบนเครื่อง พี เอส วัน ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Armored Core ก็กลายเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่เก่าแก่เกมหนึ่งของค่าย From Software แต่ด้วยความฮิตของเกมตระกูลโซลตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ก็ทำให้แฟนๆเกมนี้เลิกหวังที่จะได้เห็นภาคใหม่กันไปแล้ว แต่แล้วทางค่ายก็หยิบเอาสุดยอดเกม mecha ในตำนานเกมนี้ ผสมกับประสบการณ์ที่ผ่านมาออกเป็นภาคใหม่ ที่หวังว่าจะฉุดกระแสเกมแนว Mecha Base Vehicular Combat กลับมาได้อีกครั้ง ก็มาดูกันว่าทีมงานที่ทำเกมอะไรก็เป็นกระแสประสบความสำเร็จมาตลอดในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา จะชุบชีวิตเกมนี้ได้อีกครั้งหรือไม่ ใน
It's time for work.
Armored Core six Fires of Rubicon Review
Where there's coral,
เราจะได้เล่นเป็นนักบินฐานรับจ้างที่ถูกจ้างมาเพื่อทำภารกิจต่างๆ บนดวงดาว Rubicon สาม ตลอดเนื้อเรื่องประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชั่วโมง เราจะได้ต่อสู้กับหลากหลายกลุ่ม เพื่อสร้างชื่อเสียงด้วยการค้นหาสสารลึกลับที่รู้จักกันในนาม Coral การถ่ายทอดเรื่องราวใน Armored Core หก นั้นจะเป็นแบบเส้นตรงต่างกับหลายๆเกมของ From Software ที่การเล่าเรื่องมักจะมาในรูปแบบ Mission Brief และ Voice Chat ผ่านวิทยุสื่อสาร หรือหากผู้เล่นอยากจะซึมซับ lore มากขึ้น ก็สามารถเข้าไปอ่านข้อมูลใน เอ ซี Pilot และอื่นๆได้ ซึ่งตัวเกมจะไม่ได้โฟกัสไปที่ตัวบุคคล แต่จะอ้างอิงเป็นตัวหุ่น หรือ Armored Core ที่ย่อว่า เอ ซี มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งของกลุ่มต่างๆบนดวงดาวและอื่นๆ ที่แม้จะไม่ได้ถึงขนาดทำให้ผู้เล่นอินกับเนื้อเรื่องมากนัก แต่ cutscene ที่เป็น cinematic ในเกมนั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ดี สนุกเร้าใจมากๆ Progression จะถูกแบ่งออกเป็นเลเวลที่ประกอบไปด้วยภารกิจต่างๆ ที่จะมีความยาวของแต่ละภารกิจต่างกัน หรือบาง mission ก็จะมีบอสสุดโหดรอเราอยู่ ที่ Fires of Rubicon ถือว่าใส่จำนวนและออกแบบภารกิจมาได้อย่างดี เช่น เอาข้อมูลจากการต่อสู้ของ unit ที่ถูกทำลายในฐานทัพกลางหิมะ หรือจัดการกับป้อมปืนใหญ่ในเมืองร้างให้หมดเป็นต้น นอกจากนั้นบางภารกิจยังถูกผูกเข้ากับตอนจบเฉพาะ ทำให้เราต้องตัดสินใจเลือกทางเลือกต่างๆด้วย
Attack it from behind.
บางภารกิจจะมีจุด checkpoint อยู่ โดยเฉพาะก่อนที่จะต้องเจอกับบอส แต่บางภารกิจก็ต้องกลับไปเริ่มทำใหม่ตั้งแต่ต้นเลย และเมื่อเราตายก็สามารถกลับมา customize หุ่นก่อนจะกลับไปลุยใหม่ได้ ข้อควรระวังก็คือระหว่าง mission เราไม่สามารถซื้อ part ใหม่ๆได้ หรือแม้แต่จะปิดเกมแล้วกลับมาเล่นใหม่ เราจะถูกส่งมาที่โรงหุ่น และต้องเริ่มภารกิจนั้นๆใหม่ตั้งแต่ต้นเลย ยังดีที่ mission ส่วนใหญ่ไม่ได้ยาวมาก นอกจากนั้นผู้เล่นยังสามารถย้อนกลับมาเล่นภารกิจเดิมๆเพื่อฟาร์มเงินได้ ที่บอกเลยว่าช่วยได้เยอะมากๆ นอกเหนือจาก mission หลักแล้ว เรายังสามารถเลือกเข้าไปทำภารกิจ training เพื่อให้คุ้นเคยกับ เอ ซี แต่ละชนิด หรือการควบคุมอื่นๆ ที่ส่วนนี้ก็จำเป็นมากๆ เพราะหากทำสำเร็จยังจะได้อาวุธหรืออะไหล่มาแต่งหุ่นอีก นอกจากนั้นยังมีโหมด Arena ที่ให้เราสามารถต่อสู้กับ เอ ซี ตัวอื่นๆ เพื่อรางวัล เช่น แผนผังของ unit ที่เราสู้ด้วย และ โอ เอส ที Chip ที่บอกเลยว่าทั้งท้าทายและคุ้มค่าสุดๆ นอกจากจะจัดเต็มกับโหมดเล่นคนเดียวแล้ว ตัวเกมยังมีโหมด Multiplayer แบบต่อสู้ทั้ง หนึ่ง วี หนึ่ง และ สาม วี สาม ที่ทำออกมาได้สนุกทีเดียว โดยจะมีแผนที่ให้เลือกและฟีเจอร์ในการปรับแต่งสิ่งต่างๆ ที่รวมๆแล้วอาจจะไม่ได้มากมาย แต่ก็ถือว่าเป็นการดีที่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ในเกม Armored Core ตัวเกมยังเต็มไปด้วย Replay Value มากมาย นอกเหนือจาก Multiplayer ทำให้ผู้ที่รอคอยเกมนี้มานาน ได้กลับมาดื่มด่ำซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหุ่นที่มากมายไม่รู้จบ หรือการทำ mission ด้วย S Rank New Game Plus และที่สำคัญก็คือมีฉากจบหลายแบบให้เราปลดล็อกด้วยนั่นเอง หนึ่งในจุดเด่นของแฟรนไชส์ Armored Core ก็คือระบบการต่อสู้ที่ตราตรึงและลึกซึ้ง ที่ยังคงถูกส่งต่อมายัง Fires of Rubicon เช่นกัน ที่ combat ในภาค หก นี้ก็ยังคงเข้มข้นและบ้าคลั่ง ด้วย missile กระสุน และลำแสงต่างๆ มากมายในสนามรบ และไม่ว่าคุณจะเลือกขับ unit ที่ปราดเปรียว คล่องตัว หรือ เอ ซี สายแท้งขนาดใหญ่ ทุกๆแบบก็ให้ความรู้สึก Total Control หรือควบคุมได้ทุกอย่างที่ไม่ได้หมายความว่าง่าย แต่เหมือนเรากำลังบังคับอยู่จริงๆ อาวุธไม่ว่าจะเป็นชนิดไหน จะมี Impact และแรงถีบที่ต่างกัน ส่งผลให้เราสัมผัสถึงความหน่วงและพลัง การพุ่งตัวเข้าไปฟาดฟันด้วยอาวุธระยะประชิดก็ทำออกมาได้สะใจ และการต่อสู้ที่มีทั้งแนวราบและแนวดิ่งในเกม ก็ช่วยเพิ่มความลึกในการวางแผนขึ้นมากๆ ที่เกมนี้น่าจะถือเป็น combat จาก Armored Core ที่ลงตัวที่สุดแล้ว From Software คืออีกหนึ่งค่ายที่ขึ้นชื่อเรื่อง Boss Fight และใน เอ ซี ซิก นี้ก็สานต่อมาเช่นกัน แม้ว่าอาจจะไม่ได้เทียบเท่าเกมตระกูล Souls ที่ผ่านๆมา แต่ก็ยังคงทำออกมาได้epic ท้าทายและน่าจดจำอยู่ ตั้งแต่บอสตัวแรกที่เหมือนเป็นการคัดผู้เล่น และรับรองว่าคุณจะยังคงได้ตายแล้วตายอีก จนหัวร้อนกับบรรดาบอสใน Fires of Rubicon แน่นอน ที่นอกจากจะต้องจับทางการโจมตีแต่ละประเภทแล้ว ผู้เล่นยังต้องมาพร้อมสติ และสามารถควบคุม เอ ซี ของคุณเสมือนนั่งอยู่ใน cockpit เองเลย ข้อสังเกตเดียวของการต่อสู้ใน เอ ซี ซิก ก็คือมุมกล้องที่เป็นส่วนที่ทำให้เกมยากขึ้น ที่ไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะเวลาต้องสู้กับศัตรูตัวใหญ่ๆ หรือปะทะกับระดับบอสทำให้ต้องปรับตัวสักระยะเลย นอกจากข้อมูล basic ที่เราต้องมอนิเตอร์ระหว่างต่อสู้ เช่นเกจพลังชีวิตแล้ว ตัวเกมยังมีmechanic อื่นๆ ให้เราต้องคอยสังเกตอีก ไม่ว่าจะเป็นเกจ Energy หรือแถบพลังงาน ที่จะถูกใช้เมื่อเราทำ action บางอย่าง เช่นหลบหลีกและลอยตัว อีกเกจที่สำคัญก็คือ Stagger หรือเกจ Stun ที่หากเต็มเราจะสูญเสียการควบคุม รวมไปถึงจะได้รับความเสียหายรุนแรงขึ้นอีกด้วย ที่เกจนี้จะมีทั้งฝั่งเราและฝั่งศัตรูด้วย ดังนั้นเราจึงต้องคอยมอนิเตอร์ควบคู่กันไป ส่วนการฟื้นพลังเราสามารถใช้ Repair Kits ที่มีค่อนข้างจำกัด อีกจุดเด่นหนึ่งของซีรีส์นอกเหนือจากการต่อสู้ก็คือส่วนของการ customize ปรับแต่ง Armored Core ของเรา ที่บอกได้คำเดียวว่ามหาศาลและละเอียดยิบ ตั้งแต่ชนิดของอาวุธอย่าง Shotguns Rifles หรือบาซูก้าก็สามารถเลือกสวมใส่ได้ทั้งสองมือทำให้สามารถ mix and match ได้ตามใจ ส่วนตัวยิง missile ปืนใหญ่ หรือโล่นั้นก็สามารถใส่ให้กับ backpack ด้านหลังได้ นอกเหนือจากคลังแสงแล้ว ส่วนต่างๆของ เอ ซี ยังสามารถปรับแต่งได้อีก ที่จะถูกแบ่งออกเป็นส่วนหัว ส่วนแขน ส่วนขา ช่วงตัว ที่แต่ละส่วนก็จะมีค่าพลังแยกกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักและอื่นๆ เช่นขาแต่ละประเภทก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของ unit ไม่ว่าจะเป็นขาแบบเน้นรับ recoil ของอาวุธหนัก หรือเน้นการลอยตัวกลางอากาศทำให้นอกจากจะเลือกให้ตรงกับ Play Style แล้ว ยังต้องเลือกปรับให้เหมาะกับ mission และศัตรูที่เราจะต้องเจออีกด้วย นอกจากชิ้นส่วนอะไหล่แล้วยังมี โอ เอส ที Chips ที่เราสามารถได้จาก Arena Mode ที่เปรียบเสมือน Passive Buff แบบถาวร เช่นเพิ่มการฟื้นพลัง หรือโจมตีด้วยระเบิดรุนแรงขึ้น ไปจนถึงความสามารถใหม่ๆ ที่สามารถเอามาช่วยผ่านภารกิจได้ ที่หากใครที่ไม่คุ้นเคยกับการแต่งหุ่นจากภาคก่อนๆ หรือเกมอื่นๆ ช่วงแรกๆ ก็อาจจะรู้สึกว่าละเอียดและเยอะมากเกินไป แต่เมื่อเข้าถึงเมื่อไหร่ คุณก็จะสามารถเลือกสลับสับเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วแน่นอน ยังไม่พอเพราะนอกจากการ custom เพื่อการต่อสู้แล้ว ยังมีการลงสี ลงเคลือบทั้ง clear ด้าน clear เงา ติด decals หรือแม้แต่ออกแบบตราสัญลักษณ์ของตัวเอง และยังสามารถแชร์ออนไลน์ให้กับผู้เล่นคนอื่นๆ ได้อีก ที่บอกเลยว่าใครชอบแต่งหุ่นนั้น ก็แทบจะกินเวลาไปได้กว่าค่อนเกมแบบไม่รู้ตัวเลย Armored Core หก Fires of Rubicon ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่งดงาม art style ต่างๆ ยังคงเต็มไปด้วย signature ของ From Software ตั้งแต่ความมืดมนของ setting lore ต่างๆ ที่แอบซ่อนอยู่ภายในฉาก และแน่นอนว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็น Armored Core ทั้งดีไซน์ของ เอ ซี ชิ้นส่วนอาวุธ รวมไปถึงศัตรูแต่ละชนิด ส่วน Performance บน พี เอส ไฟว์ นั้นถือว่าทำได้ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ที่ลื่นไหลมากๆสำหรับ Performance Mode นอกจากนั้นยังมีoption ในการเปิด Ray Tracing สำหรับใครที่อยากจะเห็นแสงสะท้อนและ detail ของชิ้นส่วนหุ่นที่สมจริงมากขึ้นในขณะแต่งหุ่น ส่วนงานด้านเสียงนั้นก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ซาวด์แทร็กที่ยิ่งใหญ่อลังการ ตื่นเต้นเร้าใจในทุกๆฉาก Impact ของการต่อสู้ในสนามรบ เสียงระเบิด ปืนแต่ละประเภท และเสียงการกระทบเสียดสีกันของเหล็ก ก็ยิ่งทำให้การเคลื่อนที่ของ เอ ซี นั้น สมจริงและมีน้ำหนักสุดๆ รวมไปถึง Voice Acting ในขณะ brief ภารกิจ หรือผ่านวิทยุสื่อสารนั้นก็ทำได้ดีมากๆ
You, the independent mercenaries, are the key to maintaining our lead in the Coral Survey race.
หลังจากภาค ห้า ที่ทำให้แฟรนไชส์ Armored Core หายไปกว่าทศวรรษ ส่งผลให้ภาค หก Fires of Rubicon เปรียบเสมือนการเริ่มต้นยุคใหม่ของซีรีส์นี้ ที่ถูกปรับปรุงและเติมเต็มด้วยประสบการณ์ของทีมงานจากความสำเร็จที่ผ่านมาในช่วงหลังๆ จึงไม่น่าแปลกใจที่เราได้เห็น Armored Core ที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ไม่ได้เป็นเกมเฉพาะกลุ่ม แต่ยังคงเอกลักษณ์ของเกม Mecha Based Vehicular Combat เอาไว้อย่างเต็มเปี่ยม การต่อสู้ที่ท้าทาย การแต่งหุ่นที่ละเอียดยิบ แต่ก็สนุกเพลิดเพลินและติดหนึบได้ แม้คุณจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ของแฟรนไชส์ ดังนั้น From Software กับ Armored Core ซิก Fires of Rubicon ก็น่าจะนำเอาแฟรนไชส์นี้กลับมาเป็น ไอ พี หลักควบคู่กับเกมตระกูลโซลทั้งหลายของค่าย และน่าจะทำให้กระแสเกมแนวหุ่นเมคะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง แต่เอาเป็นว่า From Software รอบนี้ทำให้แฟนๆ เอ ซี ปลื้มปริ่มสุดๆ แน่นอน และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ สอง ชั่วโมงแรก ก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Armored Core ซิก Fires of Rubicon พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
It's time for work.